บ้านไม้เก่ากลางทุ่งนาเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดไหวผ่านทุ่งข้าวที่เหลืองอร่าม ตาอินนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกที่เริ่มชำรุด มือสั่นเล็กน้อยเพราะอายุที่มากขึ้น ส่วนยายสายฝนก็กำลังหาบน้ำจากบ่อหลังบ้านด้วยแรงที่ลดน้อยลงทุกวัน ฝน วันนี้ได้ข่าวจากลูกบ้างไหม ตาอินเอ่ยถามเสียงแผ่ว ยายสายฝนส่ายหน้าเบาๆ ไม่มีหรอกตา เขาคงยุ่งกับงานในเมืองหลวงนั่นแหละ ทั้งสองหันไปมองปฏิทินเก่าๆที่ติดอยู่บนฝาบ้าน วันที่ถูกวงกลมสีแดงเอาไว้ คือวันปีใหม่ วันที่ลูกๆเคยสัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยม แต่ปีก่อนก็ไม่มา และปีนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร เย็นวันนั้น ตาอินเปิดลิ้นชักไม้เก่าๆ หยิบจดหมายฉบับหนึ่งที่ออกมา มันเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายที่ลูกสาวส่งมาหาเมื่อสามปีก่อน เขาเปิดอ่านซ้ำๆ แม้จะจำได้ทุกถ้อยคำ พ่อจ๋า แม่จ๋า รอหนูนะ ปีนี้หนูจะกลับไปหาจริงๆ ตาอินยกมือเช็ดน้ำตาเบาๆ ก่อนจะพับเก็บไว้ดังเดิม ยายสายฝนเดินเข้ามา นั่งข้างๆ แล้ววางมือบนไหล่ตา ตาอย่าเศร้าเลย อย่างน้อยเรายังมีกันอยู่ แต่ลึกๆในใจ ยายเองก็รู้สึกว่างเปล่าไม่ต่างกัน คืนนั้น ลมหนาวพัดแรงผ่านช่องหน้าต่าง เสียงฟ้าแลบอยู่ไกลๆ ตาอินนอนพลิกตัวไม่หลับ ขณะที่ยายสายฝนกุมมือเขาไว้แน่น มีเพียงความคิดถึงที่กัดกินหัวใจทั้งคู่ ท่ามกลางความเงียบงัน ตาอินเผลอพูดออกมาเบาๆ ฝนเอ๋ย ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอหน้าลูกๆอีกเมื่อไหร่ เช้าวันถัดมา ตาอินนั่งจิบชาร้อนอยู่บนระเบียง ส่วนยายสายฝนกำลังก่อไฟต้มน้ำ แต่จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินดินที่ทอดยาวเข้ามายังบ้าน ตาอินเงยหน้าขึ้น เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งแต่งตัวเรียบร้อย แต่เต็มไปด้วยฝุ่นจากการเดินทาง เขายกมือไหว้อย่างสุภาพ สวัสดีครับตา สวัสดีครับยาย ผมมาจากกรุงเทพ ยายสายฝนหันไปมองตาอินอย่างสงสัย เพราะแทบไม่มีใครจากเมืองหลวงมาเยี่ยมบ้านกลางทุ่งแห่งนี้นานแล้ว มาหาใครกันละหนุ่ม ยายถามเสียงระแวงแต่ยังสุภาพ ชายหนุ่มก้มศีรษะ ผมชื่อวุฒิครับ เป็นคนรู้จักของลูกสาวตากับยาย เขาฝากผมเอาของมาส่งให้ คำพูดนั้นทำให้หัวใจทั้งคู่สะดุ้ง ตาอินรีบลุกขึ้น แม้ร่างกายจะอ่อนแรงแต่แววตาเต็มไปด้วยความหวัง ลูกสาวเราเป็นยังไงบ้าง เขาสบายดีใช่ไหม ชายหนุ่มหยิบซองสีน้ำตาลเก่า ๆ ออกมาแล้วยื่นให้ ดวงตาเขามีแววลังเล เหมือนอยากจะพูดอะไร แต่ก็เลือกที่จะเงียบ ยายสายฝนมือสั่นเมื่อรับซองนั้นมาเปิดดู ภายในมีเพียงจดหมายสั้น ๆ เขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคย แต่กระดาษกลับซีดและยับยู่ยี่จนเหมือนผ่านกาลเวลามานาน ตาอินกวาดตามองข้อความทีละบรรทัด ใจเต้นแรงจนแทบจะหยุดลงกลางอากาศ จดหมายนั้นไม่ได้บอกเล่าเพียงความคิดถึง หากยังมีประโยคหนึ่งที่ทำให้ทั้งตาและยายเงียบงันไปพร้อมกัน ถ้าวันหนึ่งมีคนมาหาพ่อกับแม่ จงรับฟังเขาแทนหนูด้วย เสียงลมพัดแรงผ่านทุ่งนา ความสงสัยและความกังวลก่อตัวขึ้นในใจทั้งคู่ วุฒิยังยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่ยอมพูดอะไรมากไปกว่านี้
ตาอินกลืนน้ำลายช้า ๆ
หนุ่ม บอกเรามาตรง ๆ เถอะ ลูกสาวเราเป็นยังไง ยายสายฝนจ้องหน้าเขาอย่างคาดคั้น ใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ทัน วุฒิสูดหายใจลึก ก่อนเอ่ยเสียงสั่น พวกท่านอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ลูกสาวของตากับยาย ชีวิตเธอในกรุงเทพไม่ได้ง่ายเลย เธอทำงานหนักมากเพื่อจะส่งเงินกลับบ้าน แต่เพราะงานไม่มั่นคง เธอเลยไม่เคยมีโอกาสได้กลับมา ตาอินกับยายสายฝนน้ำตาคลอทันที ยายถามว่า แล้วทำไมถึงต้องให้หนุ่มมาแทนลูกเรา วุฒิก้มหน้าลง น้ำเสียงแผ่วลงราวกับแบกบางสิ่งหนักหน่วง ความจริงคือ ก่อนเธอจะส่งจดหมายฉบับนี้ เธอได้ฝากผมไว้ว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ให้ผมเดินทางมาหาตากับยาย เพื่อเล่าเรื่องราวทั้งหมด คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ ยายสายฝนเบิกตากว้าง หัวใจแทบหยุดเต้น หมายความว่ายังไง เกิดอะไรขึ้น เสียงของยายสั่นเครือ วุฒิเม้มปากแน่น หยิบสมุดเล่มเล็กเก่า ๆ ออกจากกระเป๋า ยื่นให้ตาอิน นี่คือบันทึกที่เธอเขียนไว้ เธออยากให้พ่อแม่รู้ว่าที่ผ่านมาเธอต่อสู้เพื่อใคร และทำไมเธอถึงไม่ได้กลับบ้านเลย ตาอินมือสั่นขณะรับสมุดเล่มนั้นมาเปิดดู หน้าแรกเต็มไปด้วยลายมือของลูกสาว คำเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความคิดถึงและความลำบากที่เธอไม่เคยเล่า
หน้ากระดาษแรกเขียนด้วยลายมือคุ้นตา พ่อจ๋า แม่จ๋า หนูสบายดีนะ อย่าห่วงหนูเลย ถึงหนูจะเหนื่อย แต่หนูอยากให้พ่อแม่สบาย ตาอินอ่านออกเสียงเบา ๆ น้ำเสียงสั่นสะท้าน ยายสายฝนยกมือปาดน้ำตา ก่อนจะเอื้อมไปจับแขนตาไว้แน่น เมื่อเปิดหน้าต่อไป เนื้อความกลับเริ่มเปลี่ยน บางวันหนูแทบไม่มีเงินพอจะซื้อข้าวกินเอง แต่หนูก็ยังส่งเงินกลับไป เพราะอยากให้พ่อแม่ไม่ลำบาก เพื่อน ๆ ของหนูหลายคนกลับบ้านปีใหม่ แต่หนูเลือกทำงานต่อ เพราะไม่อยากให้พ่อแม่ผิดหวัง ตัวหนังสือสั่นไหวเหมือนเขียนด้วยมือที่เหน็ดเหนื่อย ตาอินหายใจติดขัด ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั้งอก วุฒิที่นั่งเงียบอยู่ข้าง ๆ เอ่ยขึ้นเสียงแผ่ว เธอไม่เคยบอกใครเรื่องนี้เลยครับ เธอเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ยายสายฝนพลิกหน้าถัดไปช้า ๆ ก่อนหยุดชะงัก น้ำตาไหลพรากทันที แม่จ๋า พ่อจ๋า หนูกลัวว่าสักวันหนึ่งหนูจะไม่ได้กลับไปหาพวกท่านจริง ๆ หากวันนั้นมาถึง โปรดให้อภัยหนูด้วย บรรยากาศในบ้านเงียบจนได้ยินเสียงนกบินผ่านหลังคา ตาอินก้มหน้าซบสมุดไว้กับอก เหมือนกลัวจะสูญเสียเศษเสี้ยวสุดท้ายของลูกสาว ฝนเอ๊ย ลูกเราต้องเจ็บปวดมากขนาดไหนถึงได้เขียนแบบนี้ออกมา ตาอินเสียงสั่นเครือ ยายสายฝนกอดตาอินแน่น ทั้งสองนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น เสียงสะอื้นเบา ๆ ดังคลอไปกับเสียงลมที่พัดผ่านทุ่งนา ทุกถ้อยคำในบันทึกช่างหนักหน่วงกว่าที่หัวใจคนแก่สองคนจะรับไหว วุฒิที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามมองสองตายายด้วยแววตาหนักอึ้ง เขาเหมือนคนที่กำลังเก็บบางอย่างไว้ในใจ แต่ไม่อาจเก็บได้นานอีกต่อไป ในที่สุดเขาก็เอ่ยขึ้นเสียงสั่น ตา ยาย ความจริงที่ผมต้องบอก มันไม่ง่ายเลยครับ ตาอินเงยหน้าขึ้น สายตาขุ่นมัวด้วยความกังวล พูดมาเถอะหนุ่ม อย่าปิดบังอีกเลย ใจคนแก่จะขาดอยู่แล้ว วุฒิหลับตาลงหายใจลึก ก่อนพูดช้า ๆ ลูกสาวของตากับยาย เธอจากไปแล้วครับ คำพูดนั้นเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ยายสายฝนสะอื้นออกมาทันที เธอเอามือปิดหน้า ร่างสั่นเทิ้ม ส่วนตาอินตัวแข็งทื่อ นิ่งงันไปเหมือนไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยิน ไม่จริง ลูกเรายังเขียนบันทึกอยู่เลย ตาอินเสียงแหบพร่าเหมือนคนหลงทาง วุฒิก้มหน้าลง เธอป่วยหนักครับ แต่เลือกที่จะไม่บอกใคร เธอกลัวตากับยายจะเป็นห่วง จนวันสุดท้ายเธอก็ยังฝากผมเอาบันทึกกับจดหมายนี้มาให้พวกท่าน
ยายสายฝนโผเข้ากอดตาอิน น้ำตาไหลพรากไม่หยุด เสียงร้องไห้สะท้อนก้องไปในบ้านไม้เงียบๆ วุฒิเอามือวางบนสมุดบันทึกเล่มนั้นเบา ๆ เธอรักพ่อแม่มาก ทุกสิ่งที่เธอทำ ทุกวันที่เธอสู้ เธอทำเพื่อพวกท่านทั้งนั้น ตาอินน้ำตาเอ่อเต็มดวงตา มือเหี่ยวย่นลูบสมุดไปมา ลูกเอ๋ย ทำไมถึงไม่บอกพ่อแม่เลยสักคำ ลมหนาวพัดผ่านเข้ามาในบ้านอีกครั้ง เหมือนพาเอาความว่างเปล่าเข้ามาท่วมท้นหัวใจ ทั้งคู่รู้แล้วว่า การรอคอยตลอดหลายปี จะไม่มีวันได้เจอหน้าลูกอีกต่อไป
หลังจากวุฒิกลับไปกรุงเทพ บ้านไม้กลางทุ่งก็กลับเข้าสู่ความเงียบงัน ตาอินกับยายสายฝนไม่ได้พูดถึงเขาอีกเลย เหมือนต่างคนต่างรู้ว่านี่คือความจริงที่ต้องยอมรับ วันหนึ่ง ป้าสมพร เพื่อนบ้านวัยหกสิบที่อยู่ถัดไปเพียงไม่กี่ไร่ หอบผักสวนครัวที่เพิ่งเก็บได้มาวางไว้หน้าบ้าน พร้อมรอยยิ้มอบอุ่น ตาอิน ยายสายฝน ของกินพอมีแบ่งกันได้นะ กินเถอะ ยายสายฝนก้มรับ ขอบคุณน้ำใจเพื่อนบ้านอย่างเกรงใจ แต่ความอบอุ่นในหัวใจทำให้เธอเก็บยิ้มไว้ได้ ไม่นาน ลุงศักดิ์เพื่อนเก่าของตาอินก็เข้ามาช่วยซ่อมรั้วไม้ที่พัง ลุยงานไม่พูดมากแค่หยิบเครื่องมือแล้วทำให้เรียบร้อย วันแล้ววันเล่า บ้านไม้เก่าเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ทั้งเสียงหัวเราะเล็กๆของป้าสมพรและลุงศักดิ์ หรือแม้แต่เสียงฝีเท้าเดินผ่านทุ่งนา เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าความอบอุ่นยังไม่สูญหาย
เช้าวันหนึ่ง ตาอินรู้สึกเวียนหัวและเหนื่อยง่าย ยายสายฝนรีบเตรียมน้ำร้อนและผ้าชุบน้ำอุ่น แต่ก็ไม่สามารถพยุงร่างของเขาได้ทั้งหมด พอดีป้าสมพรเดินเข้ามาพร้อมกับลุงศักดิ์ ทั้งสองรีบเข้ามาช่วยพยุงตาอินไปนั่งบนเก้าอี้ไม้ ไม่ต้องกลัวนะตาอิน ป้าสมพรกับลุงศักดิ์อยู่ตรงนี้แล้ว ยายสายฝนพยักหน้า น้ำตาเอ่อเพราะดีใจที่ไม่ได้เผชิญทุกอย่างเพียงลำพัง ป้าสมพรจัดน้ำขิงอุ่นๆให้ ตาอินจิบไปช้าๆ ลุงศักดิ์ช่วยจัดฟืนให้ไฟในเตาอุ่น และคอยสังเกตร่างกายตาอินอย่างละเอียด หลังจากผ่านช่วงเช้าวุ่นวาย ทั้งสามคนก็ได้นั่งลงบนเฉลียงไม้ มองทุ่งนาเหลืองอร่าม บ้านเราอาจเงียบ แต่ก็ยังมีคนคอยดูแลกัน ป้าสมพรพูดเบาๆ ยายสายฝนยิ้ม แม้ยังเศร้าอยู่ แต่รู้สึกอบอุ่นในใจ ช่วงบ่าย ป้าสมพรกับลุงศักดิ์ช่วยกวาดลานบ้าน ทำความสะอาดและเก็บฟืนให้เรียบร้อย บ้านไม้เก่าเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงหัวเราะเล็ก ๆ ของเพื่อนบ้านเติมเต็มความว่างเปล่า ค่ำวันนั้น ลมหนาวพัดผ่านทุ่งนา แม้เงียบสงัด แต่ไม่อ้างว้างอีกต่อไป เพราะน้ำใจเพื่อนบ้านเข้ามาเติมเต็มหัวใจของตาอินและยายสายฝน หลายวันต่อมา ตาอินเกิดอาการไอหนักจนดั้งสั่นสะท้าน ยายสายฝนพยายามเช็ดตัวให้เขา แต่แรงของเธอเองก็เริ่มลดลงทุกวัน เสียงเคาะประตูดังขึ้น ป้าสมพรกับลุงศักดิ์วิ่งมาพอดี ตาอิน เป็นอะไรไป ทั้งสองรีบเข้ามาช่วยพาตาอินไปนั่งบนเก้าอี้ วางผ้าชุบน้ำอุ่นและจัดเตียงให้เรียบร้อย ป้าสมพรต้มยาจีนอุ่น ๆ ให้ ลุงศักดิ์ช่วยยกหมอนรองศีรษะและคอยประคองร่าง ยายสายฝนจับมือเขาแน่น น้ำตาเอ่อคลอ อย่าทิ้งเราไปนะ อิน อย่าไปเลย ทั้งสามคนเฝ้าตาอินตลอดคืน เสียงลมพัดหวีดหวิว แต่ในบ้านกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยมีมาก่อน ลมหายใจของตาอินค่อย ๆ เริ่มนิ่งลง สัญญาณแห่งความอ่อนแรงยังอยู่ แต่เขายังไม่ต้องเผชิญเพียงลำพัง เช้าวันถัดมา ตาอินรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย ยายสายฝนมองเพื่อนบ้านทั้งสองด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง ขอบใจทุกคนจริง ๆ เราไม่มีใครอยู่เพียงลำพังอีกต่อไปแล้ว ป้าสมพรยิ้มบาง ๆ เราอยู่กันแบบนี้แหละ ฝนและอินไม่ต้องกลัว ลุงศักดิ์พยักหน้า สายตาเต็มไปด้วยความห่วงใย แม้ชีวิตยังคงเต็มไปด้วยความยากลำบาก บ้านไม้กลางทุ่งกลับเริ่มมีรอยยิ้มและความอบอุ่นอีกครั้ง น้ำใจเพื่อนบ้านเข้ามาเติมเต็มความเงียบเหงา ทำให้ตาอินและยายสายฝนรู้ว่า แม้สูญเสียใครไป แต่โลกก็ยังมีคนคอยยื่นมือให้ หลังจากตาอินล้มป่วย เพื่อนบ้านต่างเห็นถึงความเปราะบางของสองตายายกลางทุ่งนา ป้าสมพรจึงเอ่ยขึ้นกับลุงศักดิ์และคนในหมู่บ้านว่า เราน่าจะทำอะไรสักอย่างให้ตากับยายได้มีกำลังใจบ้าง วันต่อมาคนทั้งหมู่บ้านช่วยกันนำกับข้าว ผลไม้ ดอกไม้ ผ้าห่มอุ่น ๆ มาที่บ้านไม้หลังเก่า เสียงหัวเราะเบา ๆ ดังขึ้นในยามสาย แทนที่ความเงียบเหงาที่เคยปกคลุม ยายสายฝนยืนมองด้วยน้ำตา พวกเราทำไมต้องลำบากกันขนาดนี้ ขอบใจจริง ๆ นะ ลุงศักดิ์ยกมือโบก มันไม่ใช่ความลำบากหรอกฝน มันคือความสุขต่างหาก เด็ก ๆ ในหมู่บ้านช่วยกันร้องเพลงพื้นบ้าน เสียงใสกังวานดังไปทั่วทุ่ง ตาอินนั่งบนเก้าอี้ไม้เก่า ๆ มองภาพตรงหน้าอย่างซาบซึ้ง แววตาของเขาที่เคยหม่นหมองกลับมีประกายขึ้นอีกครั้ง ฝนเอ๋ย ไม่คิดเลยว่าชีวิตแก่ ๆ ของเราจะยังมีวันที่อบอุ่นแบบนี้ ตาอินพึมพำเบา ๆ ยายสายฝนกุมมือเขาแน่น เพราะเรายังมีคนที่รักและห่วงใยไงอิน เราไม่โดดเดี่ยวอีกแล้ว บ่ายนั้น แสงแดดส่องผ่านเมฆหนา ๆ ลงมากลางทุ่งนาเหมือนพรจากฟ้า งานเล็ก ๆ ที่ไม่มีแสงสี แต่กลับยิ่งใหญ่ในหัวใจของตายายผู้เฒ่า และในหัวใจของเพื่อนบ้านทุกคนที่ได้ร่วมแบ่งปันความอบอุ่นนั้น
รุ่งเช้าวันหนึ่ง ลมเย็นพัดผ่านทุ่งนา เสียงไก่ขันดังขึ้น แต่บ้านไม้กลางทุ่งกลับเงียบสงัดเกินปกติ ตาอินนอนอยู่บนเตียงไม้เก่า ดวงตาปิดสนิท ใบหน้าสงบเหมือนคนที่เพิ่งฝันดี ยายสายฝนนั่งกุมมือสามี น้ำตาไหลรินไม่ขาดสาย เธอเอ่ยเสียงสั่น อิน ถ้าเหนื่อยแล้วก็พักเถอะ ฉันจะดูแลทุกอย่างต่อเอง เพื่อนบ้านที่รู้ข่าวต่างรีบมารวมตัว ล้อมรอบบ้านด้วยความอาลัย ป้าสมพรเอ่ยเบา ๆ ตาอินจากไปอย่างสงบจริง ๆ เหมือนเขาเลือกเวลาไว้แล้ว เด็ก ๆ ที่เคยร้องเพลงให้ฟังยืนเงียบ ก้มหน้าลงอย่างเศร้า ยายสายฝนมองร่างอันสงบของตาอิน แล้วพูดกับเพื่อนบ้าน เขาไม่เคยได้อยู่ท่ามกลางลูก ๆ เหมือนที่หวัง แต่สุดท้ายเขาก็จากไปท่ามกลางคนที่ยังรักและไม่ทิ้งกัน วันเผาศพ ตะวันลับขอบฟ้า ทุ่งนาสีทองส่องแสงวาววับ เสียงสวดและเสียงร้องไห้ปนกัน แต่ก็มีรอยยิ้มบาง ๆ ของคนในหมู่บ้านที่รู้ว่า ตาอินไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป ยายสายฝนยืนพนมมือมองควันไฟลอยขึ้นสู่ฟ้า เธอพึมพำเบา ๆ อินเอ๋ย ถึงเราจะไม่ได้ไปพร้อมกัน แต่ตราบที่ฉันยังหายใจ ฉันจะอยู่กับความทรงจำที่มีเธอเสมอ คืนนั้น ลมพัดผ่านทุ่งนาอีกครั้ง เหมือนเสียงกระซิบอำลาของตาอิน และตั้งแต่นั้นมา คนทั้งหมู่บ้านก็ยังคงผลัดกันแวะมาหายายสายฝน ไม่ให้เธอเหงาแม้เพียงวันเดียว